นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะรีวิว หนังสือการ์ตูนนะครับซามูไรพเนจรซื้อจากร้าน เขาเรียกบีเฟนมั้งนะเอาเป็นว่าจากสยามอินเตอร์แล้วกันนะสั่งซื้อออนไลน์นะครับบิ๊กบุ๊ก อ่า หกร้อยยี่สิบเก้ามั้งนะเหลือเล่มละหกสิบเก้านะครับทั้งเซตยี่สิบสองเล่มจบ อ่าพันห้าร้อยกว่าบาทอ่ะผมสั่งซื้อตัดบัตรเครดิตไปตั้งแต่วันที่สิบมีนาคมนะครับ กว่าจะนู่นนี่นั่น อ่า อี เอ็ม เอส ก็นำส่งมาถึงบุรีรัมย์วันที่สิบแปดคือเมื่อวานนี้ แล้วจ่ายไม่ได้จ่ายไม่ได้ไงต่อคนจ่ายเอาไปกองไว้อีกโซนหนึ่งนะครับวันนี้ก็เลยไม่ได้นำจ่ายให้ผมผมก็ tracking ไปดิว่ามันไม่มาสักทีนะครับสุดท้ายได้แบบที่ไปรษณีย์เองสภาพ แบบนี้นะ ที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่า หลายคนนะครับคอมเมนต์มาว่า ถ้าโชคร้ายหน่อยเจอหนังสือบุบยับยุยี่นะครับแต้มดงแต้มแดงอะไรนี่ผมไม่สนแล้วนะแต่ถ้าเกิดมันมันยับเยอะหน่อยก็รู้สึกไม่ดีนะครับ แพ็กเกจมาก็ประมาณนี้นะ นะครับ แกะเลย โอเคถึงเนื้อในแล้วนะ สยามอินเตอร์ช็อปนะครับ ซามูไรพเนจร Big Book หนึ่งถึงยี่สิบสองเล่มจบแพ็คชุดหกสิบเก้าบาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด บาทนะ โอเคมีหลักฐานใบเสร็จรับเงินเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ไงดีวะ มีการ ห่ออ่ะ ห่ออย่างดีนะครับ อ่ากล่องทิ้งไป นี่สภาพนะครับ มีคนบอกว่า ผมเคยซื้อ นะครับ ยับ ยุยี่แต่ดูจากสันนะ ผมถือว่าโอเคนะครับมีแต้มดาวไม่เป็นไรนะ ก็เอาไว้อ่านเองนะครับ อ่ารูปเล่มนะ หยิบสุ่มมาสิบ สิบเอ็ดนะเล่มสิบเอ็ดนะครับ ใช้ได้นะครับใช้ได้เลยนะครับ นี่ไงที่เขาบอกกันนี่นี่นี่อ่ะคุณดูนี่ บิดมาเลยนะครับบิดมาเลยนะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว ไปอยู่ในชั้นวางหนังสือแน่นๆนะครับ นี่ก็บิดบิดนิดๆหน่อยๆนะครับมีบ้างไม่เป็นไรรับได้ คือ จะบิดจะอะไรก็ช่างมันเถอะขอสองอย่างไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดไม่เปียกน้ำถือว่าโอเคหมดนะ นี่นี่ก็บิดบิดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับคนอื่นไม่รู้นะแต่ผมรับได้นะครับสภาพแบบนี้ใช้ได้ เรื่องความทนทานหลังจากนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับโดยรวมโอเคผ่านนะครับก็น่าซื้อนะใครตัดสินใจซื้ออยู่ตอนนี้เขาขายลดราคานะครับไม่รู้ว่า จะมีสักกี่ชุดนะ แต่กว่าจะถึงมือผมก็สิบวันนะครับลองดู แค่นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ